ออกรวงสักทีเขียวมาเป็นปีแล้วเนี่ยเออ
เนี่ยเห็นไหม นานี่นาข้าวคุณใช่ไหม
ใช่
ไม่ออกรวงใช่ไหม
ทำไมไม่ออกรวงเนี่ยมันจะพ้นจะจะหนาวอยู่แล
อ่าผมรู้แล้วผมรู้แล้วคุณมองไปข้างบนคุณมองไปข้างบน
้ว เออ โอ้โหไฟหลอดไฟทั้งนั้นเลยอ่ะ
ก็คุณเล่นเปิดไฟใส่ทุ่งนาอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ชาติหน้าก็ไม่ออกรวง
เอ้าก็
เนี่ยนาทุ่งเนี้ยไม่มีวันออกรวง
ก็ไม่ไงดวงไฟ
นี่ไง
ทำไมอ่ะก็
ดวงไฟเต็มบนหลังคา
ไม่เปิดไม่ได้มองไม่เห็นพี่เดินไปตกน้ำตกท่าตกทุ่งท้องร่องเออไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ คือข้าวเนี่ยเขาจะไม่ออกรวงถ้าคุณเปิดไฟสว่างใส่เขาตลอด
อ้าวจริงเหรอ
อ่ารู้เรื่องไหม
คุณไปรู้มาจากไหน
ไปรู้มาจาก
เชื่อถือได้หรือเปล่า
เชื่อถือได้ มาทำไมจะเชื่อถือไม่ได้
จริงเหรอ เอ้ยไหนว่ามาสิ
ไปดูในข่าว ข่าวนี้ท่านผู้ชมครับมันเป็นเรื่องจริงฮะ
<laughs> ค่ะ เออ
ทุ่งนาแดนนี้ครับนี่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 
เป็นยังไงคะทุ่งนาแดนนี้
มีปัญหาเหมือนคุณเลย
อืม
มีปัญหาเหมือนคุณเลย
อ้าวแล้วนั่นอะไรอะน่ะเออ
อยู่ที่เทศบาลเชียงใหม่ เทศบาลลวงเหนือเขาว่าเทศบาลลวงเหนือเชียงใหม่นะ
เชียงใหม่นะเออเออเออ
ทุ่งนาที่นี่เขาก็มีปัญหา นาข้าวไม่ออกรวง
อ๋อเหรอ
เขาก็เลยเอ๊ะทำไมนะที่อื่นเขาออกรวงได้เก็บได้เกี่ยว
อืม
นะฮะตรงเนี้ยไม่ออกรวง
เพราะอะไรคะ
เขาก็มาแบบมาดูพิจารณา เอ้าอันอื่นออกอันอื่นอันนี้กันหนึ่งไม่ออก
อืม
เขาก็เลยเห็นเห็นเสาไฟไหมนี
เห็นค่ะเห็นเห็นเห็น
่เสาไฟเสาไฟ
อันนั้นอะไรไปติดอยู่ตรงนั้นว่าวเหรอว่าว
เสาไฟเขาก็เลยเอากระสอบป่านเนี่ยไปคุมเสาไฟเอาไว้
อืม ฮะเดี๋ยวนะอะไรยังไงนะอีกทีสิ
นะ เอากระสอบป่านไปคลุมเออไม่ใช่คลุมเสาไฟคลุมหลอดไฟ อ่า
คลุมทำไมอ่ะ
ไม่ให้แสงไฟมันสว่างไปถึงนาข้าวตอนยามค่ำคืน
จริงเหรอ
เพื่อให้เออไม่น่าเชื่อนะฮะท่านผู้ชมครับ
เออ
คือคุณดวงแก้วสะอาดล้วนนายกเทศมนตรีตำบลลวงเหนือเนี่ยนะแกบอกว่า เออก็เพิ่งมารู้เหมือนกันนะ ว่าไอ้การที่แสงไฟสว่างไสวยยามค่ำคืนเนี่ยมันทำให้ต้นข้าวหลงฤดู
เพราะอะไรนะ
ต้นข้าวมันก็นึกว่านี่มันเป็นกลางวันตลอดเวลาเมื่อเป็นกลางวันตลอดเวลาต้นข้าวไม่หลับไม่นอน
อ๋อ มันก็จะโตอย่างเดียว
ชวนกันไปเที่ยวไม่ไม่หลับไม่นอนครับ
<laughs> เออเหรอ
พอไม่หลับไม่นอนมันก็ไม่ออกรวง
เอาเป็นงั้นไป
เออแปลกมาก
เออ
พอมันกลางวันใช่ไหมล่ะ
ค่ะอ่ะ
ต้นข้าวเออทำไมมันไม่ออกรวง
อ๋อคือ
ไม่ตั้งท้อง
ถ้ากลางวันมันจะสังเคราะห์แสงแล้วตัวเอ่อลำต้นจะโตแต่ถ้ากลางคืนมันจะตั้งท้องอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ มันทำนองนั้นเอาเหมือนคนเหมือนคน
<laughs> เราก็ไม่ ไม่รู้เนาะ คนเป็นยังไง
เอาก็ตกมืดก็เข้านอนคุณรัชนี
<laughs> เขานอนแล้วยังไงคะ
เออหลังจากนั้นผ่านไปสองสามเดือนก็ตั้งท้องกันเป็นแถว
<laughs> โอ้ยทฤษฎีคุณเนี่ย
เอา คนกับนาข้าวมันก็ไม่ต่างกัน นะ
มันใช่ไหมนะเนี่ย
เออใช่จริงๆแกก็เลยลองทดลองดูครับเอากระสอบป่านไปคลุมไว้ที่
อืม
เสาไฟ
แล้วผลปรากฏว่า
นะฮะหลอดไฟหลอดไฟก็ตอนกลางคืนนะมันก็มีแสงก็จริงแต่ว่ามันไม่ถึงต้นข้าว
อ๋อ
พอไม่ถึงต้นข้าวต้นข้าวก็รู้ว่า กลางวันกลางคืนกลางคืนกลางวัน
อ๋อ เออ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 
ต้นข้าวเขานับเวลา
อ๋อ
คุณรัชนี เอ่อหลังจากนั้นมันก็ออกรวง
อ่าอ่าอ่า
เออคือเวลาชาวนาเขาทำนานี่นะเขาจะปลูกเสร็จเนี่ยเขาจะไม่ปล่อยทิ้งนะเขาจะนับวันเลยนะ
อืม อืม อืม
กี่วันต้นกล้าเอาต้นกล้าไปปลูกกี่วันเสร็จแล้วนับวันไปนับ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 
เออ เออ ตามอายุ
ต้นข้าวจะออกรวงกี่วัน
อืม อ
ออกืรวงแล้วกี่วันแก่
ม อื
ออกรวงแก่แล้วกี่วันเกี่ยว
ม อื
เขามีหมดเลยนะเขาจะนับเป๊ะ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 ตอนนี้พอไอ้แสงไฟเนี่ยมันทำให้เหมือนกับสว่างอยู่ตลอดเวลา
มเออ มันก็ไม่นับวัน
มันนับวันไม่ถูก ต้นข้าวก็
โอ้โห
ไม่รู้จะอะไรมันทำไมสว่างอยู่ตลอดเวลา
งง งงต้นข้าวงง
เอานี่เรื่องจริงเลยนะฮะ
เอ
พอหลังจากปิดเท่านั้นแหละมันก็ออกรวง
อ อ่ะ
เออไปฟังนายกเทศมนตรีนะฮะ
จะเห็นมีกระสอบ คลุมไฟโคม เนื่องมาจากว่าในพื้นที่นี้ เป็นพื้นที่ที่พี่น้องชาวบ้านเกษตรกร ปลูกข้าว ปรากฏว่าแสง แสงไฟเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแสงนีออนหรือแสงโคมที่เราใช้ทุกวันเนี่ย มันมีผลต่อการ ออกรวงของข้าวนะครับ ถ้าหากว่า เเราไม่คุมเนี่ย จุดที่ ไฟไปถึงเนี่ย มันจะไม่ออกรวง นะครับเพราะนั้นก็เพื่อเป็นการช่วยเหลือและแก้ไขปัญหา ให้กับเกษตรกร
เห็นไหม
เออมันก็จริงเนาะอืม
อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยแต่ว่าพอหลังจากผ่านฤดูเก็บเกี่ยวเสร็จเนี่ยเขาก็เอากระสอบออกนะครับ
คือทางเทศบาลทำเองนะเทศบาลทำเองนะ
เพื่อให้ ฮะ เทศบาลทำเองชาวบ้านเคยไปทำครั้งหนึ่งแล้ว
เป็นยังไงเป็นยังไง
เกิดเรื่องที่ทางทางหลวงเขาก็บอกว่าเอ๊ะไม่ได้นะมันเป็นทรัพย์สินราชการถ้าเกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยมา
ทำไมอ่ะ เออ ใครฟ้อง
ใครจะรับผิดชอบใคร
เออเออเออ
ไฟส่องสว่างก็ทำไว้สำหรับให้รถยนต์สัญจร
อ
ตอนนี้ถ้ารถเข้ามาบอกว่าเออเกิดอุบัติเหตุอะไรเนี่ย
ืม เพราะฟ้าเพราะมันมืด
เออแต่อันนี้เข้าใจืว่าทางเทศบาลเองเขาคงได้คุยกับทางการ
อ ม ค่ะ
การทางแล้วล่ะ
โอ
ใช่ไหมค้รับ
นะคะอ้าว
ไม่งั้นเนี่ยชาวบ้านเขาก็ข้าวไม่ออกรวงก็ไม่มีข้าวกินอีกนะ
เนอะ โดยเฉพาะใกล้ๆเสาไฟใช่ไหมเออ
เออมันก็แปลกนะครับ